จะแก้ไหมครับรัฐธรรมนูญ จะแก้รายมาตราหรือจะถอยแต่ถ้าจะทำทั้งฉบับเมื่อกี้เพิ่งไปนั่งคุยมาว่าโอ้โหกว่าจะมีสสรกว่าจะเลือกกว่าจะทำประชามติมันจะไม่ทันปี
ค่ะ ใช้เวลา ค่ะ
70 เอานะเดี๋ยวจะหมดอายุรัฐบาลก่อนเรื่องนี้เอายังไงบ้างทางรองนายกภูมิธรรมเวชยชัยครับก็ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่เพื่อไทยเนี่ยถอยดีกว่า
อืม ค่ะ อา
ไม่เอาแล้วนะฮะการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราก็คือบอกเรื่องนี้จบแล้วไม่มีอะไรเลยไปโฟกัสน้ำท่วมดีกว่าทุกคนเนี่ยตอนนี้ทำงานช่วยน้ำท่วมเรื่องสำคัญนอกจากน้ำท่วมก็คือกระตุ้นเศรษฐกิจกดปุ่มแจกเงินหมื่นนะครับ 140,000 กว่าล้านจะได้ไปเยียวยาประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ประชาชนเขารอต้องรอดูว่าเงินก้อนนี้กระตุ้นเศรษฐกิจยังไงและเดี๋ยวมีเฟส 2ต่ออีกนักข่าวก็ถามย้อนกลับไปอีกทีนะเพราะว่าถามเรื่องรัฐธรรมนูญใช่ไหม
ค่ะ
ไปเรื่องการช่วยน้ำท่วมเลยนะก็เอ้า
อืม
แล้วร่างที่เสนอแก้ไขรายมาตราไปก่อนหน้านี้จะยังไงต้องถอยก่อนไหม
ค่ะ
คุณภูมิธรรมบอกหลังจากนี้ค่อยคุยกันดีกว่าตอนนี้ยังไม่คุยเรื่องนี้
อา เอาก็สัญญาณแบบจบแล้วมันจบแล้วนะคะคุณภูมิธรรมบอกแบบนี้คุณอดิศรก็บอกเหมือนกันเลยค่ะเอาเพื่อไทยถอยแล้วนะคะก็บอกเลยบอกว่า เรื่องของการกำหนดกรอบจริยธรรมนักการเมืองที่จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญคุณอดิศรบอกว่าที่ประชุมพรรคเพื่อไทยมีการคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญเสียงวิจารณ์มันก็เยอะในเรื่องของการอยากจะแก้ไขเรื่องจริยธรรมว่าเอ๊ะทำเพื่อพวกพ้องของตัวเองหรือเปล่าก็ยอมรับแหละว่าการแก้ไขจริยธรรมเป็นเรื่องที่เปราะบางพรรคเพื่อไทยก็ต้องรับฟังความเห็นของประชาชนแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลด้วยหลังจากนี้เพื่อไทยจะถอยการแก้ไขรัฐธรรมนูญไปก่อนเพราะว่ามันไม่ได้เป็นมาตรการเร่งด่วนโอ้เสียงเดียวกันหมดเลยเนาะ แต่ว่าการแก้ไขมรดกบาปจากการทำรัฐประหารเนี่ยมันต้องแก้ไขทั้งฉบับโดยตั้งสสรขึ้นมาตอนนี้พรรคเพื่อไทยถอยก่อนเพื่อทำตามนโยบายเศรษฐกิจที่เร่งด่วนเช่นน้ำท่วมปากท้องยาเสพติดสำหรับประเด็นจริยธรรมเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าพรรคร่วมรัฐบาลจะคิดเหมือนเราไงแต่พอได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติอ่ะเรื่องนี้มันก็ต้องให้เกียรติกันนั่นแหละยืนยันว่าไม่ได้เสียหน้าค่ะเพราะว่าต้องฟังความเห็นของทุกพรรคแล้วก็ไม่อยากบอกว่าใครเป็นคนเริ่มเพราะว่าเรื่องนี้อ่ะไม่พูดละกันมันละเอียดอ่อนเห็นด้วยนะว่าการมารับตำแหน่งทางการเมืองมันต้องมีการตรวจสอบเพราะว่านักการเมืองเนี่ยมันก็ต้องการคนที่ไม่มีภาระแต่สิ่งที่ขัดต่อคุณสมบัติดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ชะลอไว้ก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวก็รอแก้ไขทั้งฉบับก็ได้เพราะว่าหลังจากนี้ก็ต้องมีการทำประชามติถ้าแก้ไขเป็นบางมาตรามันจะเสียงบประมาณโดยไม่จำเป็นชัดแล้วนะเนี่ยสองคนถอยค่ะ
ครับ เหมือนถ้านี่คือเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะ
ค่ะ
เหมือน brief มาคล้ายกันเพราะทุกคนพูดเหมือนกันเลยท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
นักข่าวก็ไปถามคุณอนุทินชาญวีรกูลนะรองนายกกับรัฐมนตรีมหาดไทย
อันนี้ประกาศตั้งแต่แรกๆเลย
บอกแบบนี้เลยฮะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุด สำคัญคือน้ำท่วมเห็นไหมประเด็นเหมือนกันเลย
อืม ค่ะ
นอกจากน้ำท่วมก็คือเรื่องของเงินหมื่นเข้าบัญชีพี่น้อง
อืม
โอ้โหนี่มัน sequence เหมือนกันเป๊ะเลยนะ
ค่ะ
นักข่าวก็ถามเอ๊ะแต่คุณชูศักดิ์ ศิรินิลพูดที่ประชุมสสเพื่อไทยบอกว่าไอ้เรื่องการแก้จริยธรรมเนี่ยมาจากหัวหน้าพรรคใหญ่ที่เป็นพรรคร่วม คุณอนุทินบอกไม่ใช่ผม
ค่ะ
ส่วนที่บอกภูมิใจไทยกลับลำก็ไม่ได้กลับลำไม่มีมันต้องคุยกันหารือกันเมื่อวานก็คุยกันเรื่องทิศทางบอกตอนนี้เรื่องนี้มันยังไม่ใช่เรื่องสำคัญเร่งด่วนขนาดนั้น แล้วก็บอกเอ๊ะการถอยเนี่ยเพราะกระแสตีกลับจากประชาชนหรือเปล่านะครับคุณอนุทินบอกรัฐบาลเพิ่งจะเข้ามา2 อาทิตย์เองอะตอนนี้กำลังเครียดเรื่องน้ำท่วมต้องเร่งเงินหมื่นอันนี้ก็ทำตามที่นายกสัญญากับพี่น้องประชาชนแล้วเดี๋ยวคุณอนุทินต้องเร่งทำอีกก็คือเรื่องเงินเยียวยาที่จะไปช่วยผู้ประสบภัยด้วยเพราะอยู่ภายใต้กระทรวงมหาดไทยนะครับเดี๋ยวลองฟังเจ้าตัวนิดนึงแล้วกัน
ค่ะ อืม
ไม่ทราบรายละเอียดยังไม่ได้คุยกันยังไม่ได้หารือกันแล้วเมื่อวานท่านนายกท่านก็ตัดสินใจแล้วนี่ว่า เรื่องนี้มันยังไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดสำคัญที่สุดคือเนี่ยเรื่องน้ำท่วมเรื่องเชียงราย เรื่องเศรษฐกิจ
กระแสข่าวว่าทางอาจารย์ชูศักดิ์พูดในที่ประชุมสสเพื่อไทยอะค่ะว่าการแก้เรื่องจริยธรรมเนี่ยมันมาจากหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลพรรคหนึ่งอะค่ะพรรคใหญ่เนี่ยค่ะ
ไม่ใช่ผมอะ มันไม่เคยกลับลำไม่มีเราทำงานก็ทำด้วยกันอยู่แล้วเราก็ต้องหารือ เมื่อวานก็หารือมาถึงมีทิศทางไงว่า เรายังไม่ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วนนะครับ
ก็
ครับ
ไม่คือไม่รู้ว่าถอยหรือเปล่าแต่ว่าที่แน่ๆเลยพรรคภูมิใจไทยนี่ชัดเจนมากนะคะว่าถ้าจะแก้ก็คือต้องแก้แล้วก็มีการตั้งสสรขึ้นมาต้องถามความเห็นประชาชนก่อนด้วยนะคะ
ครับ